สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 13 มกราคม 68 นะครับ ขอคุยเรื่อง นวัตกรรมของมนุษย์นะครับ ผมได้ความรู้มาจาก นักวิทยากรท่านหนึ่งนะครับ อยู่ในอ้างอิงอยู่ในนี้นะครับ พูดถึงนวัตกรรมของมนุษย์ในช่วงเวลาต่างๆ นวัตกรรมก็คือการค้นพบประดิษฐ์สิ่งใหม่ๆขึ้นมาใช้ นะครับ เขาแบ่งออกเป็น 6 ยุค 6 คลื่นนะครับ ใช้เป็นคลื่นนะครับ ในวันนี้เราจะพูดถึงคลื่นลูกที่ 6 ทีนี้เรามาดูกันครับ คลื่นลูกแรกคืออะไร คลื่นลูกแรกนั่นนะครับ ก็เกิดขึ้นประมาณปี 1800 นะครับ เป็นการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะ เมื่อก่อนหน้านี้เขาใช้เกษตรนะครับ ปลูกพืชต่อมาก็ผลิต มีโรงงานมีอะไรก็เป็น เครื่อง เริ่มใช้เหล็ก เริ่มใช้พลังน้ำนะครับ ในปีแล้วมีอังกฤษเป็น ผู้นำนะครับ เรียกว่ายุคปฏิวัติอุตสาหกรรม เกิดขึ้นประมาณนี้นะครับ เอา คร่าวๆนะครับ ยุคคลื่นลูกที่2ก็เป็น 50 ปีถัดมา มนุษย์เริ่มใช้เครื่องจักรไอน้ำ ใช้ราง ใช้รถราง ใช้เหล็กกล้า นะครับ เริ่มประดิษฐ์เหล็กกล้า ก็อังกฤษอีกเป็นผู้นำ นะครับ ต่อมานะครับคลื่นลูกที่3เป็นเรื่องของไฟฟ้าละทีนี้ นะ เปลี่ยนจากเครื่องจักรกลมาเป็นไฟฟ้า ผู้นำ ประเทศที่ผู้นำของโลกนะครับ ที่คิดเรื่องนี้ทำเรื่องนี้ก็คือสหรัฐอเมริกา นะครับ มีการใช้เคมีบ้างแล้วนะครับ เกิด นะ ยุคต่อมาคลื่นลูกที่4นะครับ เป็นยุคน้ำมันนะครับ เกิดปีประมาณ 1950 ช่วงพีคๆนะครับ 1950 นะครับ ใช้เคมี ใช้น้ำมัน ใช้ปิโตรเคมีแล้ว นะครับ ต่อมาลูกที่5นะครับ ก็เป็นยุคของซอฟต์แวร์ ยุคคอมพิวเตอร์ ประมาณปี 1975 นะครับ 1975 กับ 2505 2525 ไม่ถึง 2516 เท่าไหร่ ประมาณนั้นนะครับ 13 นะ แล้วต่อมานะครับคลื่นลูกที่6นะครับ 3 คลื่นถัดมานี่คือสหรัฐอเมริกาเป็นผู้นำนะครับ คลื่นลูกที่6เนี่ย วิทยากรท่านนี้เขาจัดให้เป็น พลังงานหมุนเวียนนะครับ เป็นพลังงานหมุนเวียน นะครับเกิดขึ้นมา ประมาณปี 2020 นะครับ เนี่ยนะพีคๆมันเนี่ยนะ มันเป็น เทคโนโลยีพลังงานหมุนเวียนก็คือพวกแสงอาทิตย์ นะครับ ลม ชีวมวลแล้วก็ พวก การใช้ทรัพยากรให้มีประสิทธิภาพนะครับพวก Information Technology อะไรพวกนี้นะครับเอามาใช้ในการผลิตไฟฟ้า ใช้พลังงานนะครับที่รวมทั้งใช้ไฟฟ้าแทนน้ำมันด้วย นะ เข้าไปดูการลงทุน นะครับ การลงทุนของ3ประเทศ3กลุ่มนะ3กลุ่ม พบว่าในช่วง 2018 ถึงปัจจุบันนี่นะ ประเทศจีนนะครับลงทุนมากกว่ากลุ่มอื่นๆนะนี่สหรัฐอเมริกา นะครับ แล้วก็นี่เป็นสหภาพยุโรปนะครับสหภาพยุโรปซึ่งไม่มีอังกฤษอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะเห็นว่าจีนเนี่ยลงทุนกับเรื่องพลังงานหมุนเวียน พลังงานสะอาดเนี่ยนะ เยอะมาก เยอะมาก นะครับกลายเป็นผู้นำไปเลย นะครับเราจะเห็นรถ EV โซลาร์เซลล์ อะไรแบบนี้นะครับแบตเตอรี่ก็ผลิตจากจีน ราคาถูกลง ในช่วง10กว่าปีที่ผ่านมาราคาถูกลง เนื่องจากสเกลในการผลิตใหญ่ขึ้น นะครับเทคโนโลยีก้าวหน้าขึ้นคุณภาพดีขึ้นราคาก็ถูกลง นะครับนี่คือคลื่นลูก ที่6นะครับคลื่นลูกที่6ซึ่ง การจะใช้ประโยชน์จากคลื่นเหล่านี้ก็ขึ้นอยู่กับ การเมือง นะครับแต่ขณะเดียวกันผู้บริโภคก็มีพลังพอที่จะผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองได้ครับขอบคุณครับ